สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Garten of Banban เรามาอยู่กับน้องบันบันนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมคล้ายๆกับ เอ่อ Poppy Playtime น่าจะใช่ น่าจะใช่ เอาละเกมนี้มันจะเป็นยังไง ลองไปเล่นเลยดีกว่า โอ้ น้องบันบันมีหลายตัวแฮะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้นี่ด้วยหกแน่เลย จัดมาเลยคนเดียวพอไอ้น้อง กลัวอะไรล่ะสำหรับพ่อแม่ที่กำลังมองลูกที่หายไป เวลาเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน คลิก the clock to at one time ฆ่าแม่งเลยเฮีย เอาล่ะเหมือนกับว่า ลูกเนี่ยต้องการให้พ่อแม่เนี่ย พ่อแม่อยากไปเดทใช่ไหมก็เลยส่งลูกมาไว้ที่นี่ โอเคก็ภาพก็สวยนะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่เกมกระโปกหมาธรรมดา เราเก็บของมาได้นะ เอาไปใช้คีย์การ์ดตรงนี้แน่เลย เปิดสิ ประตูดิ้ง เนื่องจากว่าผมมีประสบการณ์ในการเล่นเกมอะไรพวกนี้อยู่แล้ว มันมีโดรนด้วยวะ อ๋อต้องมีถ่านก่อน เดี๋ยวเป็นคนไม่เอาถ่าน โอ้บ้าจริงมีวิ่ง แต่ต้อง ให้ดีครับเก็บให้ดี เก็บ stamina ไว้วิ่งหนีตัวอะไรไม่ดู ได้ทานแล้ว ไงต่อ อ๋อ คือมันให้กูกดคลิก อ๋อเพื่อส่งของ โอเค โอบินยนต์ อ่ะ ไป โอ้ ไรประโยชน์ ไรประโยชน์เหลือเกิน นั่นไงกูเจอแล้วมาทางนี้ ไอหุ่นโง่ บินไปชนตรงนั้น ไป สวยงาม วิ่งเข้า ไก่ตัวนั้นน่ะมาทำมาเป็น เค เอฟ ซี จริงๆเลย บินชนมัน เฮีย หายตัว เปิดคำสั่งหายตัวดิวะ หายตัวไปก่อน บินไปชนไอ้เฮียนั่น ไม่ได้หรอ เฮ้ยมันหายไปแล้ววิ่งใส่แม่งเลยเฮีย ชน โอ้ย ซีดเลย ซีดเลย อยู่งี้มีซีดแน่นอนกูวิ่งหาของแล้วทั้งนั้น โอ้น้ำมันไก่ ไอไก่ตัวนั้นมันเดินเล่นเล่นสไลเดอร์แป๊บ มือมันใช้เวลาไหมเนี่ย เอ้ย มีไข่หนึ่งฟองเอามาทำอะไรวะมีไข่สองฟองเกมเก็บอีตัวเองยังไงวะเนี่ยน่ากลัวดีแฮะ ชน เหี้ยอะไรไอ้สัส จะเก็บของโอ้ย ไอ้หุ่นเหี้ยนี่แม่ง โง่จริงๆเลยโอ้มันไม่มองตามเรานะ ไปละถ้างั้น มันมีให้เก็บไข่ด้วยคุณผู้ชมเก็บทำไมก่อนหนันเด้ หนันเด้ โอเค ได้มาห้าลูก หกลูก จัดไป คือมันมีหลายการ์ดให้เราอันนี้นะ ให้เราเก็บ อะไรบันบันเซ Sharing is caring your progress is mine โอ้เราต้องมาแบ่งปันความรู้ด้วยกันเพราะว่าความรู้เธอก็คือความรู้ฉัน โอ้เหี้ยอะไรวะ The end is here Naughty Corners กัปตันไฟโดเซโอ้นี่คือกัปตันเหรอกัปตันไฟฟิโดส กัปตันดูเกมากเลยครับโอ้ยกูหาเหี้ยอะไรวะเนี่ยให้ทำอะไรให้ทำอะไร ผมก็สงสัย คุณก็สงสัย มึงจะแดกกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ หึ อะไรวะกูกดคิวรีไวไม่มีที่ที่สุด มีตายด้วยอ่ะ เก็บไข่ให้มัน อ๋อเหรอ อ๋อเอาไปเลย กูยังว่าให้เพื่ออะไร เอาไข่ให้มันหกลูกซึ่งเราเก็บครบแล้ว เยี่ยมเลยได้การ์ดมาไอ้เฮียน่ากลัวมาก น่ากลัวมากครับพี่ มาทำเฮียอะไรไอ้โดนโง่กลับไปเปิดการ์ดเราดีกว่า เปิดทำไมไม่รู้โอ้นี่ไง ซิเกนะ ซิเกนะ กลับมานี่โดนโดนตรงนี้ สวยงามกลไกข้างหลังเปิด อย่างแน่นอน ได้ยินเสียง ไอ้เฮียโมโมไม่ใช่ แม่งเอ้ยห้องนี้ไอ้เฮีย ห้องนี้ ไปเฮียอะไรห้องนั้นเก็บการ์ดใช่ไหม โอ้ยมีค้อนมี hammer ไปตรงนู้นสินะ ไปอย่านะมึงอะ ติ๊ง กดการ์ดอะไรงู อันนั้นทำอะไร เฮ้ย เชี่ยมันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะ ไปเลยครับพี่ กระเช้ามึงเหรอเนี่ย โอ้โห largest the best machine การทำอะไรให้สนุกมันโอ้ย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 กูจะตก <laughs> เรื่องที่สนุกที่สุดก็คือทำให้ หุ่นยนต์นั้นทำให้สร้างรอยยิ้มให้คุณเก๋มากวิ่งเลยเฮียไปรอทุกเฮียอะไรล่ะ What What's my color ฉันสีอะไรเฮียนี่กูจำได้สีชมพูจะใช้ใช้หลักสูตรการเดาอะไอ้เฮียเนี่ยกูดูหน้าปกมันดิบันบัน ไม่รู้อ่ะตัวนี้สีอะไรผมไม่รู้อ่ะ สีเขียวแล้วกัน อันนี้สี ชมพูไป นี่สีฟ้าจำได้ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้สีส้ม อ่ะ อันนี้สีส้ม เพราะฉะนั้น จะมีบางตัวเป็นสีแดง อันนี้สีแดงอ๋อนี่สีขาว โอเค นี่สีแดง โอ้ย หุ่นเปลน หุ่นเปลน โอ้ย โอเค นี่ กูเก่ง จัดมา มาได้ไงวะ มามัน มันมองด้วย มันมองด้วยเฮีย มาตรงนี้ มันจะวิ่งมาหาเราไหม กูไปไง มัน มัน มันมาจริงๆวะ มันมาจริงๆวะ เอาไงอะ เอ้ยกูเอาไงอะเอา เอาไม่กูไปด้วย เอาอย่างงี้เขาเรียกว่าคนตีนนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กูวิ่งแล้วว้าว ว้าว เฮ้ยไม่อะไร โอ้โอ้เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย โดนกลับมาโดน ว้า วิ่ง ใส่มัน ใส่มัน ใส่บอล ไป ไป ไม่ กูตาย โอเค ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุก ถ้าจะสนุกกว่านี้ ต้องไปหาเหยื่อล่อมาเลยล่ะ